คุณไสยหรือการทำคุณแห่งเมืองใต้ เป็นไปได้หรือไม่ผู้มีวิทยาอาคมทางไสยศาสตร์สามารถเสกวัตถุลงในบางอย่างด้วยอำนาจแห่งอาคมให้ย่อขนาดสัดส่วนเล็กลงเรื่อยๆกระทั่งมีขนาดเล็กที่สุดจนมองไม่เห็นด้วยสายตา แล้วบังคับด้วยพลังวิชาอาคมให้วัตถุนั้นเคลื่อนย้ายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง หรือบังคับให้วัตถุดังกล่าวชำแรกแทรกเข้าไปในร่างกายของมนุษย์ ซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นเป้าหมายต่อการทำร้ายทำอันตรายจนถึงแก่ชีวิต วิชาอาคมทางไสยศาสตร์อันเหลือเชื่อดังกล่าวเรียกว่าคุณไสยทางภาคใต้เรียกว่าทำคุณ ซึ่งปัจจุบันแทบไม่มีคนเชื่อแล้วว่าเป็นเรื่องจริง เนื่องจากการกระทำวิธีการผลที่เกิดขึ้นไม่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์แสดงเหตุผลว่าเป็นไปได้ทุกกรณี ก่อนที่จะกล่าวถึงคุณไสยหรือทำคุณซึ่งเป็นวิชาอาคมลึกลับตามแนวทางที่เรียกว่าไสยดำ คงต้องหาหลักฐานที่เป็นประสบการณ์โดยตรงของบุคคลเชื่อถือได้ นำมายืนยันความจริงที่ปรากฏมาแล้ว เพื่อให้บุคคลซึ่งไม่เชื่อถือเรื่องดังกล่าววางความไม่เชื่อเอาไว้ให้อยู่ในระนาบเป็นกลางก่อนชั่วขณะ แล้วพิจารณาความไม่มีจริงกับความมีจริงนั้นเป็นอย่างไร บุคคลที่ขออนุญาตนำมายืนยันถึงความเป็นไปได้ในเรื่องคุณไสยว่ามีจริงๆนั้น คือพลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดชหรือบุตรพันธรักษ์ อดีตนายตำรวจมือปราบซึ่งมีประวัติปราบปรามอาชญากรตัวร้ายๆในแฟ้มอาชญากรรมมามากมายหลายคน และการปราบปรามอาชญากรดังกล่าวล้วนเป็นผู้ร้ายระดับขุนโจรเสือปล้นที่มีพฤติกรรมเลวทรามเป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมสุจริตชน ซึ่งการปราบปรามอาชญากรแต่ละรายดังกล่าวพลตำรวจตรีขุนพันธ์ใช้วิธีการนำหน้าลูกน้องเอาตัวเองเข้าแลกชนิดเข้าประชิดติดตัวกันเลยทีเดียว หากพลาดพลั้งเสียทีก็หมายถึงชีวิตทันทีเช่นกัน แต่ท่านก็อยู่รอดปลอดภัยมาโดยตลอด ทั้งที่หลายครั้งในการเข้าจับกุมคนร้ายเป็นการกระทำซึ่งเรียกได้ว่าบ้าบิ่น เพราะขณะนั้นคนร้ายมีอาวุธสังหารคือมีดปืนอยู่ในมือ แต่พลตำรวจตรีขุนพันธ์ซึ่งยึดมั่นยึดเหนี่ยวอย่างมั่นคงในวิชาไสยศาสตร์ที่ได้รับการถ่ายทอดมา และคุณแห่งพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนา จึงทำให้ท่านผ่านพ้นอันตรายจนถึงแก่ชีวิตมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ สำหรับการนำพลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดชมายืนยันในกรณีคุณไสยมีจริงนั้น เนื่องมาจากพลตำรวจตรีขุนพันธ์ได้เขียนบทความเรื่องเปิดกรุไสยศาสตร์เมืองใต้ มีเนื้อหาสาระกล่าวถึงบุคคลที่ถูกทำคุณหรือถูกกระทำคุณไสยเข้าใส่ และมีท่านผู้ทรงวิทยาคุณทางไสยศาสตร์ช่วยเมตตาแก้ไขจนปลอดภัยในที่สุด ทั้งที่เป็นประสบการณ์ที่ท่านประสบพบเห็นด้วยสายตาของตนเอง เช่นกรณีของภรรยานายฉายผู้เป็นหลานของป้าหนูสังบ้านลำปำจังหวัดพัทลุง ภรรยานายฉายผู้นี้ถูกทำคุณหรือกระทำคุณไสยเข้าใส่หลายครั้งหลายหน โดยผู้มีวิทยาคุณขลังทางไสยดำส่งสิ่งต่างๆมาเข้าร่างกาย อาทิปลาหมอทั้งเป็น กระดูกผี ดินสอดำ ถ่านเผาผี แต่ได้รับความช่วยเหลือจากท่านพระครูยก วัดคูหาเบิก ตำบลลำปำ เสกน้ำสะเดาะให้กิน สิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายก็ถูกภรรยานายฉายอาเจียนออกมาจากปากจนหมด สำหรับภรรยาของนายฉายผู้นี้ถูกทำคุณเข้าใส่หลายครั้งหลายหน และก็ได้ท่านเจ้าพระครูยกช่วยแก้ไขช่วยเหลือทุกครั้ง ต่อมาท่านพระครูยกทำพิธีป้องกันให้ ตั้งแต่นั้นก็ไม่ปรากฏภรรยานายฉายได้รับอันตรายจากถูกทำคุณหรือถูกกระทำด้วยคุณไสยอีกเลย พลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดชยืนยันว่าเหตุการณ์สะเดาะการถูกทำคุณของภรรยานายฉายโดยท่านพระครูยกนั้นผมได้พบเห็นด้วยตาตนเอง ในกรณีภรรยานายฉายถูกทำคุณเข้าใส่อย่างมีเจตนาหมายปลิดชีวิตด้วยอำนาจวิทยาอาคมไสยดำดังกล่าว ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นผู้ใดใช้วิชาชั่วร้ายดังกล่าวมาทำอันตรายต่อผู้หญิงผู้เป็นภรรยานายฉายได้ นอกจากคาดเดาว่าภรรยานายฉายมีศัตรูที่โกรธแค้นและมีความอาฆาตพยาบาทอย่างรุนแรงถึงขั้นต้องการทำลายชีวิตให้ได้ แต่ทว่าสาเหตุนี้ไม่อาจระบุชี้ชัดได้เช่นกัน เพราะภรรยานายฉายไม่เคยทำความโกรธแค้นอย่างที่สุดแก่ใครเลย ฉะนั้นย่อมไม่มีใครมีเจตนามุ่งร้ายหมายชีวิตต่อภรรยานายฉายแน่นอน อีกสาเหตุหนึ่งอาจเป็นไปได้ว่า ภรรยานายฉายเป็นหญิงสาวมีรูปร่างหน้าตาสวยงาม ทำให้มีชายหลายคนหมายปอง แต่หญิงสาวเลือกนายฉายเป็นสามี ทำให้ชายอื่นเกิดความผิดหวังเสียใจอย่างรุนแรง ชายบางคนที่มีจิตใจเลวทรามต่ำช้า คิดว่าเมื่อตนไม่สามารถครอบครองหญิงสาวได้ ก็ต้องการทำลายหญิงนั้นเสีย ทำนองเมื่อฆ่าไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไม่ได้ จึงไปว่าจ้างผู้มีวิชาอาคมขลังทางวิชาไสยดำ ทำคุณไสยเข้าใส่หมายปลิดชีวิตให้ได้ แม้ท่านพระครูยกวัดคูหาเบิก จะช่วยเหลือภรรยานายฉายให้รอดพ้นอันตรายมาได้ ด้วยการใช้วิทยาอาคมขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากร่างกาย แต่ผู้ปองร้ายก็ยังไม่เลิกละความอาฆาตมาตร้าย พยายามส่งคุณไสยมาอีกหลายครั้ง ดังได้กล่าวมาแล้ว การทำคุณไสยเป็นวิชาไสยศาสตร์ลึกลับ ซึ่งเป็นแนวทางไสยดำที่สามารถกระทำให้สำเร็จได้ ด้วยอำนาจกฤตยาคม ผสานกับอำนาจพลังจิตอันแน่วแน่ ซึ่งพลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดช เคยประสบพบเห็นผู้มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์แนวทางนี้มาแล้ว ท่านเล่าไว้ในบทความเรื่องเดียวกันว่า บางคนที่ขลังถึงขนาดไม่ต้องเข้าพิธีอะไรมากมาย เช่นของลุงคง โยมของท่านเจ้าอธิการผอมวัดดอนไคร ตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช วิธีทำของลุงคงคือ แกเอาหนังควายทั้งผืน ปูลงบนพื้นดิน แล้วเอาเท้าเหยียบ เสกจนหนังควายหดเล็กเข้ามาเท่าฝ่าเท้าที่เหยียบ เสกต่อไปจนเล็กลงเท่าหัวแม่เท้า แล้วเอาหัวแม่เท้าจิกไว้ เสกจนเล็กลงไปอีก นอกจากนั้นก็หยิบขึ้นมาเสกเหลือเท่านิ้วมือ ถามว่าจะให้ไปเข้าอะไร นายกิงจุลวัฒน์บอกว่าให้ไปเข้าปล้องไม้ไผ่กอที่อยู่ใกล้ๆตรงหน้า ลุงคงจึงได้เป่าหนังที่ถืออยู่นั้นไปเข้าลำไม้ไผ่เสียงดังโป๊ก แล้วลุงคงก็ให้นายกิงจุลวัฒน์เอาไม้ไผ่ลำนั้นผ่าออกมาดู ปรากฏว่าหนังควายเข้าไปอยู่ในปล้องไม้ไผ่เริ่มพองขึ้นมากแล้ว นี่คือการเสกหนังควายเข้าไปในปล้องไม้ไผ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งการแสดงอิทธิฤทธิ์ของวิชาคุณไสยดังกล่าวนี้ เป็นเพียงการสาธิตให้พลตำรวจตรีขุนพันธ์รักราชเดชและนายกิงจุลวัฒน์ได้เห็นกับตา ว่าสามารถกระทำได้จริงๆ หากเปลี่ยนจากปล้องไม้ไผ่ไปเป็นร่างกายของใครคนหนึ่ง ลองคิดดูสิว่า เมื่อมีหนังควายเข้าไปอยู่ในช่องท้องแล้ว หนังควายค่อยๆคืนสภาพกลับไปอยู่ในลักษณะเดิม คือหนังควายผืนใหญ่มหึมา ผู้ที่มีหนังควายอยู่ในท้องจะมีอาการเช่นไร จะได้รับความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัสขนาดไหน และในที่สุดก็คงต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอน ลุงคงผู้เป็นโยมของท่านพระอธิการผอมแห่งวัดดอนไครเป็นผู้หนึ่งที่สำเร็จวิชาไสยศาสตร์ทางกระทำคุณไสย แต่เชื่อว่าท่านคงไม่ใช้วิชานี้ไปเบียดเบียนทำร้ายบุคคลอื่นแน่นอน เพียงแต่ได้เล่าเรียนและรับการถ่ายทอดวิชาจากครูบาอาจารย์ เพราะฉะนั้นในสมัยโบราณมักจะมีคนบางคนถูกปองร้ายหมายชีวิตด้วยการถูกทำคุณเข้าใส่หรือถูกกระทำด้วยคุณไสยจนแทบจะสิ้นใจตายหรือมีอาการทางร่างกายผิดปกติเช่นเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัส ถูกนำตัวไปโรงพยาบาลได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์สมัยใหม่อย่างละเอียดแต่ไม่พบความผิดปกติใดๆทางร่างกาย บางรายได้รับการเอ็กซเรย์เสียด้วยซ้ำกลับไม่พบเห็นอะไรเลย พ่อแม่ญาติพี่น้องต้องนำคนป่วยไปหาพระสงฆ์ซึ่งมีชื่อเสียงด้านวิชาอาคมเก่งกล้า ขอความเมตตาช่วยเหลือจากท่านให้ช่วยบำบัดรักษาอาการที่แพทย์แผนปัจจุบันรักษาไม่ได้ และเป็นเรื่องน่าแปลกที่พระสงฆ์ท่านนั้นสามารถรักษาด้วยการเสกเป่าหรือให้ดื่มน้ำมนต์เข้าไปอีกสองสามอึก ก็สามารถกำจัดอาการทุกข์ทรมานอันแปลกประหลาดไปได้อย่างเหลือเชื่อ ส่วนมากจะมีสิ่งของต่างๆที่ถูกส่งเข้าไปในร่างกายด้วยเจตนามุ่งร้ายหมายชีวิตเช่นกระดูกตะปูด้ายสายสิญจน์เหล็กแหลมผืนหนังสัตว์หลุดออกมาจากร่างกายหรือไม่ก็อาเจียนออกมา คุณไสยมนต์ดำเป็นวิชามยิทธิ คือฤทธิ์ที่เกิดจากวิชาไสยศาสตร์เช่นคัมภีร์พระเวทคาถาเป็นโลกิยฌานและเป็นมหัศจรรย์ทางจิตตานุภาพอีกทางหนึ่ง ซึ่งสามารถกระทำให้สำเร็จประโยชน์ได้อย่างเหลือเชื่อ แต่ฤทธิ์ที่เกิดขึ้นโดยโลกิยฌานไม่คงทนถาวร มีการเสื่อมคลายหายไปได้ จำเป็นต้องฝึกฝนกระทำอยู่เรื่อยๆ หากปล่อยปละละเลยไม่แน่วแน่มุ่งมั่นสักเท่าไหร่ ฤทธิ์ที่มีก็จะจางหายสลายไปเมื่อนั้น เหตุนี้พวกที่มีวิชาไสยศาสตร์ประเภทคุณไสยดำปล่อยของปล่อยคุณไปทำร้ายผู้อื่น จำต้องทบทวนทดลองวิชาของตนอยู่เสมอ และเคล็ดวิชานี้มีความน่ากลัวอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเมื่อถึงวาระหนึ่งถ้าไม่ทำพิธีปล่อยของออกไป ของนั้นก็จะย้อนกลับมาเข้าตัวเจ้าของเอง ผู้ที่มีวิชาคุณไสยประเภทนี้ อุปมาดั่งคนถือท่อนไม้มีไฟลุกโพลงอยู่ ขณะที่ไฟลุกไหม้ตรงปลายท่อนไม้ก็ไม่กระไรนัก แต่เมื่อเปลวไฟกินเนื้อไม้ลุกลามเข้ามาจนใกล้จะถึงมือ ขืนถืออยู่ต่อไปย่อมเป็นอันตรายแก่ตน จำเป็นต้องโยนท่อนไม้ติดไฟนั้นไปให้ไกลๆจากตัวเอง จะไปถูกใครหรือตกหล่นลงบ้านใครก็แล้วแต่ดวง ทั้งๆที่รู้ว่าวิชาไสยศาสตร์ในแนวทางนี้มีอันตรายสูง กระนั้นก็ยังมีผู้ไปเล่าเรียนสืบทอดต่อๆกันมา ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าจะเรียนมาทำไม